รวมๆแล้วถือว่าดี แต่ไม่เท่าภาคเก่า เอาล่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับการรีวิวเกม Diablo ภาค 4 กันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยรู้จักหรือเล่นซีรีส์เกม Diablo มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายถึงลักษณะของตัวเกมกันก่อนนะครับ ลักษณะของตัวเกมจะเป็นเกมแนวแอคชั่นในมุมมองจากด้านบนธีมจะหม่นๆ dark ๆซึ่งถูกพัฒนาโดย Blizzard Entertainment โดยในภาคนี้จะมีความแตกต่างจากภาคก่อนๆ ตรงที่ภาคนี้จะเป็นแนว Open World เหมือนกับพวกเกมออนไลน์ที่พบเจอผู้เล่นอื่นได้ง่าย สามารถเล่นกันเป็นแบบปาร์ตี้แบบสะดวกสบาย มี clan เพื่อให้ผู้เล่นพบเจอกันได้ง่ายยิ่งขึ้น แผนที่จะเป็นแบบตายตัว มีอีเวนต์ต่างๆ ให้ผู้เล่นได้มาช่วยกันเคลียร์ ภารกิจมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น side quest ลงดัน อีเวนต์จำกัดเวลา World Boss PVP และเนื้อเรื่อง แต่จากที่กล่าวมา มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับเกม Diablo ออนไลน์มากกว่าจะเป็น Diablo 4 ในตัวเกมจะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด 5 อาชีพนะครับ นั่นก็คือ Barbarian Druid Necromancer Rogue และ Sorcerer Barbarian เป็นนักรบผู้พร้อมจะเข้าประจันหน้ากับทุกสิ่ง อาชีพที่เน้นการตีใกล้ ตีแรง แท้ง เก่งกลางเกมถึงท้ายเกม เหมาะกับสายลุยๆ กระโดดเข้าไปบู๊ในกลางวง Druid จอมเวทสายธรรมชาติ สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าหรือมนุษย์หมีก็ได้ ใช้เวทในการโจมตีหรือว่าเรียกสัตว์ป่ามาช่วยก็ได้เช่นเดียวกัน เป็นอาชีพที่เล่นยากมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ อาชีพนี้ Necromancer จอมเวทแห่งความตายผู้ใช้เวทและคำสาปเรียกทหารโครงกระดูกและโกเลมเข้ามาช่วยสู้ได้ เหมือนจะตัวบางตายง่าย แต่ถ้ายืนให้ถูกตำแหน่ง ถึง damage จะมาน้อย แต่ว่าไม่ตายแน่นอน Rogue จอมโจรผู้คล่องแคล่ว เล่นได้หลากหลาย damage สูง แต่จะเล่นให้เก่งต้องใช้ทักษะในการเล่นที่สูงตามเช่นเดียวกัน Sorcerer นักเวทผู้ใช้ธาตุทั้ง 3 เข้าโจมตี ก็จะมีเวทไฟ น้ำแข็งและสายฟ้า สามารถทำ damage เวทได้รุนแรง แลกมาด้วยการที่ตายง่าย เพราะว่าตัวบาง แต่ก็มีเวทที่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองทำให้สามารถทิ้งระยะห่างจากศัตรูได้ง่าย จริงๆ แล้วรายละเอียดต่างๆ ในตัวเกมนั้นมีมากกว่านี้นะครับ แต่นี่คือคร่าวๆ ประมาณนี้ มาพูดถึงสิ่งที่ผมชอบกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง 1. ถ้าเทียบกันในสายเกมแนวเดียวกันนะครับ ในยุคปัจจุบันถือว่าทำออกมาได้ดีสนุกใช้ได้เลย 2. กราฟิกไม่ได้เรียกว่าอลังการ แต่สวย ฉากต่างๆ เนี่ยเข้าถึงความหม่นหมองได้ตามสไตล์ Diablo ซึ่งทำให้เราอินไปกับบรรยากาศต่างๆ ได้นะครับ 3. เพลงประกอบดีเข้ากับฉากต่างๆนะครับทำให้เพิ่มอารมณ์เข้าร่วมเข้าไปอีก 4. ระบบออกแบบมาสนับสนุนให้ผู้เล่นได้เล่นได้ง่ายขึ้น เช่นตัว skill ต่างๆนะครับ สามารถที่จะแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ง่าย อยากจะลองสายใหม่ๆ ตามของที่มีก็สามารถทำได้ง่าย เพราะการ re skill เนี่ยใช้แค่เงินในเกมเท่านั้น และตัวเงินก็ไม่ได้หายากอะไร การวาร์ปไปกลับที่ต่างๆนะครับทำได้ง่ายกว่าภาคก่อนๆคืออยากจะเปิดวาร์ปก็เปิดได้เลย แค่เลือกจุดที่เคยเปิดวาร์ปก็สามารถที่จะไปตรงนั้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปหาวาร์ปก่อนที่จะวาร์ปได้อ้อ ไอ้ที่ว่า warp ไปจุดๆนั้นเนี่ย ผมหมายถึงว่า warp ไปตามเมืองต่างๆนะครับ ไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ในแผนที่ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเก็บของ เพราะว่าภาคนี้เนี่ยปรับให้ของ 1 ชิ้นเท่ากับ 1 ช่อง ไม่ต้องมาจัดให้วุ่นวาย อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ก็สามารถหาได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามีอีเวนต์ต่างๆ ให้ไปฟาร์มของ การเดินทางก็สามารถเดินทางได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามีม้าใช้ แต่กว่าจะได้ใช้เนี่ยก็ตอนเกือบจะจบเนื้อเรื่องแล้วด้วย เอาละทีนี้มาดูในส่วนของจุดที่ผมไม่ชอบกันบ้างนะครับ 1. ตัวเกมไม่ได้ท้าทายอะไรมาก อันนี้ผมต้องขอตัดเรื่องของความยากง่ายของแต่ละอาชีพไปก่อนนะครับ คือมันเริ่มน่าสนใจตอนมา tier ที่ 3 แล้ว ซึ่ง tier 3 ก็จะจบเนื้อเรื่องแล้วด้วย ถ้ามองในกรณีที่ไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อน ก็พอที่จะยอมรับได้อยู่ แต่มันก็จะดูสบายๆไปหน่อย ด้วยความที่ผมเคยเล่น Diablo 2 มาก่อนนะครับ ในการเล่นแบบ normal ของภาคนั้นเนี่ยยังเก่งกว่า Nightmare ภาคนี้อยู่นิดหน่อย ในภาคนั้นเนี่ยจะมีตัวของหน้ามอนที่มี buff แปลกๆอยู่ ซึ่งมันแรงมากในบาง buff การที่จะเดินเข้าไปต่อยดื้อๆเนี่ยบางทีก็ต้องคิดก่อนว่าจะเอายังไง นั่นทำให้ตัวเกมน่าสนใจกว่าแบบนี้ ที่เจอหน้ามอนก็วิ่งเข้าซัดโลด แล้วถ้ายิ่งปรับให้ความยากมันมากขึ้นเนี่ยมันก็ยากขึ้นสมกับชื่อ คือแบบมันยากโคตรๆเลยอะแล้วเรื่องการตายแต่ละทีก็ต้องวิ่งมาเก็บศพ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันร่วงหมด ของก็มีพังทุกครั้งที่ใช้ แต่ภาคนี้ตายถึงจะเริ่มเสียหาย ไหนจะเรื่องเก็บของจริงๆแล้วการต้องมาจัดกระเป๋ามันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ดีนะครับ เพราะว่ามันจะต้องคิดก่อนว่าจะเก็บอันไหนจะทิ้งอันไหนจะจัดยังไงให้คุ้มสุด พอเอาอะไรพวกนี้ออกไปเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่ากับภาค 2 สักเท่าไหร่นัก 2. ถัดมาคือเรื่องของเวลมอน ในภาคนี้จะมีการปรับเวลมอนให้เพิ่มขึ้นตามเวลเราทำให้ไม่เห็นถึงการพัฒนาการของตัวละครเลย มีเวลเยอะๆก็แทบไม่รู้สึกแตกต่างอะไร สิ่งที่ทำให้เรามีความห่างชั้นจากมอนมากขึ้นก็คือของที่สวมใส่ ได้ของตรงสายก็เล่นสบายขึ้นแค่นั้น จนมันมีคนแนะนำว่ารีบวิ่ง quest เนื้อเรื่องให้จบค่อยมาเก็บอย่างอื่น ส่วนหนึ่งก็คือคอนเทนต์อื่นๆในเกมจะมาหลังจากเนื้อเรื่องจบนะครับ และถัดมาก็คือโลก3ก็จะเปิดก็คือช่วงนั้นแหละ ยิ่งโลกสูงขึ้นของดีๆก็จะ drop มากขึ้นทำให้คนเร่งรีบที่จะจบเนื้อเรื่องเพื่อที่จะมาหาของได้ง่าย ๆ 3. ด้วยความที่ผู้พัฒนาอยากให้เกมออกมาเป็นแบบออนไลน์มากกว่าทำให้ 1 เล่นออฟไลน์ไม่ได้ ถ้าจะเล่นก็ต้องมีเน็ต ต่อให้เครื่องแรงแต่เน็ตกากก็คือหมดสิทธิ์ 2. ทำให้ไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องเท่าที่ควร คือการเล่าเนื้อเรื่องน่ะดีนะครับ แต่ว่าการที่คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันอยู่ท้ายเกมเนี่ยทำให้คนนั้นน่ะรีบเล่นให้มันจบ คือจริงๆแล้วคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยปล่อยออกมาก่อนเนื้อเรื่องจบก็ได้ แล้วเน้นให้บอสโหดๆก็ยังได้เลย มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่น้อยนะ แต่ผมมองว่าลิลิสที่เป็นตัวหลักของเกมเนี่ย มันควรที่จะเป็น last boss จริงๆ ไม่ใช่แค่หนึ่งในบอสในเกมนะ 4. ความเก่งของบอสในแต่ละตัวเนี่ยมันไม่สมกับความเป็นบอสเลย กลับไปเปรียบเทียบกับภาค 2 ภาคนั้นเรียกได้ว่าแทบจะปั๊มยาสู้ เปิดวาร์ปไว้รอเผื่อที่จะสู้ไม่ไหว จะได้กลับมาเติมยาไปตบบอสต่อ คือมันควรที่จะยากขนาดนั้นดิ แต่นี่คือแทบจะแยกไม่ออกเลยว่านี่คือบอสนะ สิ่งที่ทำให้ต่างคือมันมี skill เฉพาะของตัวบอสเท่านั้นเอง สรุปโดยรวมนะครับก็ถือว่าดี คนที่ชอบเกมแนวนี้และชอบที่จะฟาร์มไปเรื่อยๆ เหมือนกับเล่นเกมออนไลน์ไปด้วยเนี่ย เกมนี้ถือว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็บอกว่าคุณอาจจะต้องลองเลยล่ะ ส่วนคนที่เคยผ่านเกมนี้มาแล้วอย่าง Diablo 2 เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกเสียความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละภาคนั้นมันสุดจริงสำหรับคะแนนที่ผมจะให้กับ Diablo ภาค 4 นะครับ ก็คือ 7 คะแนนครับ อย่าเชื่อที่ผมบอกไปซะทั้งหมดนะครับ จนกว่าคุณจะได้มาสัมผัสด้วยตัวของคุณเอง คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางผม แล้วก็การไลฟ์สตรีมด้วยนะครับผม เอาละสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยที่ดูมาถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ